วันนี้พันพรื้พออีปรับสูตรไม่มีสูตรไม่ลูกค้ามันไม่มาเลยไว้ลองแล่สักนิด โอ้โดโดโดมาแล้ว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  เอาเลยดีครับวัยรุ่น
เอาโน่ว่าผีนึ่งครับ
อ๋อเย็นๆครับผม
พอดีเลยพวกนี้มาได้ลองสูตรไม่พอดีเลย ไม่มีนะมันสูตรไม่ มันต้องร้อย ลงออกไป เห็นไปเลย พัน พัน
โอ้มากันไล่อ้นแล้ว เอ๊ะมันรสชาติใช่มันร่อยขึ้นซะหวะเนาะ
แต่เห็นว่าแกปรับสู้นะวันนี้
ไม่ธรรมดาเออยิงกินยิงร่อยคอแห้งไหมอะเนาะ
แห้งแปลกๆนะ
เฮ้ยรสชาติมันไม่ไม่หอมๆซะหวะนะ
ว่าแล้วมันต้องชอบ ไม่ชอบไม่ได้เป็นว่าถึงตุ้ง
ฟินจัง